พาดูทุ่งนานะครับ พาดูทุ่งนานะครับ ในข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ งามมาก ครับ สวยงามมากนะครับ รวงใหญ่มากนะครับ รวงใหญ่มาก มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ มีผ้าชมนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง เขากำลังเหลืองกำลังจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนะครับเนาะ สองฝั่งทางเลยเด้อพี่น้อง บ่มีเวลาถ่ายเบิ่งซื่อๆนะครับ บรรยากาศตามท้องไร่ทุ่งนานะครับเนาะ น้ำก็ยังอยู่นะครับ น้ำก็ยังอยู่ปลาก็ยังมีนะครับ จบคลิปเพียงแต่เท่านี้เด้อครับ สวัสดีครับ